สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าว สิบนาฬิกากับดิฉันวชิราพรเถาทิพย์กันสักครู่ค่ะ สำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีโอนเงินเยียวยาเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชา ให้จังหวัดอุบลราชธานีวันนี้เป็นจังหวัดแรก ก่อนที่จะโอนเงินให้เยียวยาให้กับพื้นที่อื่นๆต่อไป สำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีสั่งจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาวันนี้ไปยังพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเป็นจังหวัดแรกจากนั้นจะตามด้วยจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดสุรินทร์และจังหวัดศรีสะเกษที่จะทยอยได้รับเงินเยียวยาตามลำดับทั้งนี้ในการรับเงินเยียวยาขึ้นอยู่กับหลักฐานและเอกสารของประชาชนที่ได้รับผลกระทบหากยื่นเอกสารครบเงินก็จะถึงเร็วขึ้นอย่างไรก็ตามสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีได้เล็งเห็นถึงปัญหาขัดข้องและความล่าช้าในการสั่งจ่ายงบประมาณเยียวยาดังกล่าวซึ่งขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างการแก้ไขให้มีความรวดเร็วขึ้น กองกำลังผาเมืองโดยหมวดทหารม้าที่ สามสิบสาม ได้จัดตั้งจุดสกัดกั้นยาเสพติดในพื้นที่บ้านปางม้าตำบลแม่งอนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่พบรถยนต์ต้องสงสัยจึงเรียกให้หยุดเพื่อทำการตรวจค้นและตรวจพบยาบ้าจำนวนสองกระสอบซุกซ่อนอยู่ในกระโปรงรถรวมทั้งสิ้น สองแสนสี่หมื่นแปดพัน เม็ดต่อมาพลตรีกิดากรจันทราผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองได้มอบหมายให้พันเอกเดชาธรสายหยุดรองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจชยานุภาพเข้าร่วมตรวจสอบการจับกุมพร้อมแถลงข่าวและได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางทั้งหมดส่งให้กับตำรวจภูธรฝางเพื่อดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป สำนักข่าว เอ พี รายงานว่าทหารบางหน่วยจากกองกำลังพิทักษ์ชาติที่ปฏิบัติภารกิจในกรุงวอชิงตันดีซีของสหรัฐเริ่มพกอาวุธแล้วหลังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และนายพีทเฮกเซตรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐมีคำสั่งให้ยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยในเมืองหลวงเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาขณะที่กระทรวงกลาโหมระบุว่าทหารที่พกอาวุธได้รับการฝึกฝนในการใช้อาวุธอย่างเข้มงวดและจะใช้กำลังเฉพาะเมื่อจำเป็นสูงสุดเมื่อเผชิญกับภัยคุกคามร้ายแรงเท่านั้นโดยเจ้าหน้าที่เน้นย้ำว่าทุกภารกิจมุ่งเน้นความปลอดภัยและความเป็นอยู่ของประชาชนในกรุงวอชิงตันเป็นหลักนอกจากนี้ภารกิจของกองกำลังพิทักษ์ชาติยังรวมถึงการช่วยทำความสะอาดและเก็บขยะพื้นที่สาธารณะในเมืองด้วยโดยถือเป็นส่วนหนึ่งของโครงการฟื้นฟูและเสริมภาพลักษณ์ชุมชน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่มอร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดาใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพเนื้อต้องไม่แข็งไปไม่นิ่มไปกินแล้วอร่อยติดใจโอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้นคิดถึงนายห้างเพ็ง
รับชมทันข่าวอีกครั้งเวลา สิบสี่นาฬิกาสวัสดีค่ะ